ช่วงนี้น้ำขึ้นนะคะ ทุกคนดู คือน้ำใหญ่มาก ปกตินักท่องเที่ยวจะไปนั่งตรงนู้นนะคะ ตรงเอ่อศาลานะคะ ตอนนี้มันนั่งไม่ได้แล้วเนาะ ช่วงนี้ถ้าฝนตกหนักๆมันก็จะประมาณนี้แหละ แต่ถ้าหนักกว่านี้คือจะท่วมบ้าน คือจะท่วมบ้านนะคะ มันเคยมีเหตุการณ์ที่แบบว่าน้ำท่วมขึ้นถึงพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ขึ้น เอ่อ เข้าไปในบ้านหลังนี้ด้วย แต่มันไม่ขึ้นบนเตียงเออคนน้องสาวที่พักอยู่ที่นี่ก็จะนอนบนเตียงอย่างสบายใจเฉิบนะคะ ก็จะมีเรือ มีชาวบ้านมาช่วยมาส่งอาหารให้นะคะ เออ มันน้ำมันชอบขึ้นมาตอนกลางคืนเนาะ ตอนกลางวันมันไม่อันนี้ไง พอตอนกลางคืนเนี่ยชาวบ้านเขาจะเขาเอ่อ น้ำมันจะขึ้น ชาวบ้านที่อยู่ข้างล่างที่แบบว่าโดนน้ำก่อนเนี่ย ก็จะรีบมาบอกข่าวสารแล้วก็ให้พ่อหลวงประกาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนที่อยู่ด้านบนก็จะรีบย้ายรถไปไว้ที่อื่นนะคะ ที่มันสูงกว่า โอเค ที่นี่ป้วนเปี้ยนนะคะ มาเที่ยวได้ สนุกสนาน